สวัสดีค่ะ Welcome to paradeefarm Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงสีนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์จากลูกค้านะคะ 3 ตันค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์คัดพิเศษนะคะ นี่ค่ะ เรามีข้าวญี่ปุ่นด้วยค่ะ มีข้าวญี่ปุ่นด้วย
นี่ด้วยเหรอ
ตรงนี้นะคะเป็นข้าวหอมมะลิคัดพิเศษชั้นหนึ่งนะที่หนึ่งนะคะเขาเรียกข้าวต้นนะคะ มีไซส์50 กิโล 15 กิโล
33
นี่ค่ะ
34
แล้วก็มีข้าวดีดด้วยนะคะ ข้าวดีด
100นะคะ
นี่ค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์ส่งสระแก้ว 3 ตัน
แล้วก็ 2
ข้างล่างด้วยเนาะ
3 4 5 6 7 8 9 10 5นะคะ
นี่คุณแม่คนงามค่ะ คนขายนะคะ
นี่5 โล
เลทละ20 2 3 4 5 6
กำลังเช็คของก่อนขึ้นรถนะคะ ต้องเช็คของก่อน
อันนี้เป็นข้าวปลายนะคะ
ลายด้วย
ข้าวปลาย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ถุงนะคะ
10 ถุง
ของครบนะคะ
เดี๋ยว
เอาข้าวไก่เพิ่มค่ะ
เช็ค properly นะ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ข้าวญี่ปุ่น แพ็คถุงละ 5 กิโลค่ะ อันนี้เป็นแพ็คบรรจุ 15 กิโล ถุงขาวนี้บรรจุ 50 กิโลนะคะ ข้าวที่หนึ่งค่ะ ข้าวต้นที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่างข้าวนะคะ
มีไซส์เดียวนะ
นี่ค่ะ นี่ตัวอย่างข้าวที่หนึ่งนะคะ
เขามีไซส์เดียวโอเค20 โลอย่างเดียว
อันนี้กิโลละ 30 บาท นี่ตัวอย่างข้าวญี่ปุ่น
อ๋อเดี๋ยวส่งไลน์ให้มุกกี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช่ตัวอย่างข้าวญี่ปุ่น
นี่
หอมนุ่ม หอมนุ่มเหนียวยังเลยอ่ะแม่เตินเมียนเวเลีย
กินยังกินยัง
นี่พนักงานรับออเดอร์ คุณแม่คนสวยค่ะ นี่อันนี้เป็นที่สองข้าวที่สองนะคะข้าวที่สอง นี่ที่สามเฮีย
อ่า
อันนี้ข้าวเหนียว
ไม่เขียนเลขแล้วจะ
สันปลาตอง
รู้อยู่เนาะ
รู้อยู่ค่ะ
อ๋อมีสันปะตองด้วยเหรอ
ค่ะนี่ค่ะสันปลาตอง
เอออันนี้สวยเนี่ย
ข้าวเหนียว
ไอ้เนี่ย
อันนี้ข้าวดีดข้าวดีด
ข้าวเหนียว ข้าวดีด
ก็ดี
ข้าวดีด
ที่ซื้อไปอ่ะ
อ๋อ
ข้าวดีด
อ๋อข้าวเหนียวมันสันปะทอง
ค่ะ
อ๋อมันมาหลายที่เนาะข้าวเหนียวเนี่ย
หนูโทรตามลูก
อันนี้ข้าวไก่ใช่ไหม ข้าวไก่
ปลายไก
ปลาย่ไก่
ปลายดำ
ปลายดำยังไม่ได้หุงเลยข้าวญี่ปุ่น อันนี้อะไร ตัวอย่างข้าวเฮีย
อ๋อเห็นไหมบอกแล้วเขาลงสีเขาต้องมี
เออ นี่เขาให้ชิมเขาให้ชิม
เขามีให้ชิม
อ่ะแม่นี่ข้าวพี่เอ๋ย
ข้าวดีดแม่ใส่น้ำเยอะไปหน่อยก็เลยเชะ
อ๋อใส่น้ำเยอะไปหน่อยเลยแฉะใช่ไหม
เออ เนี่ยตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ข้าวดีด
จ้า
ข้าวดีดนี่กิโลละ20 บาทนะคะ
จ้า
กิโลละ20 บาท เราส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
อันเนี้ย
หอมอร่อยไหม
เพราะว่าชิมได้เลยจ้ะ
ชิมดิชิมชิ
มันก็เหมื
อร่อยอร่อย
อนข้าวมะลิเรานี่แหละ
เหมือนข้าวมะลิเราอ่ะ
ก็ มันดีดเอาแต่ ของไอ้นี่ไป
อันนี้ที่หนึ่งที่หนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้าวไก่ก็มีนะคะ อันนี้กิโลละ9 บาทค่ะ มีทั้งข้าว มีทั้งข้าวเปลือก นี่ค่ะ ที่โรงสีก็มีจำหน่ายนะคะ วันนี้ออเดอร์ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ3 ตัน เฮียไม่เอาข้าวนั้นขึ้นก่อนแล้วบอก
เอาไปแล้ว
เอาขึ้นก่อนแล้วเนาะ นี่นับแล้วใช่ไหม
นับแล้ว66
ฮะ
66ขา6มี10อัน เอ้ย11อัน
จ้า
อันนี้34ถุง
นี่ขา6เหมือนกันเนาะ
จ้าขาหก
5 5 6 30
ทางนี้สองฝั่งนู้นสอง
แล้วก็นี่ 1 2
นู้นสอง เพราะเขาออกตรงกลาง
เนี่ยมันต้องเช็คข้างล่างนี่แหละง่ายเนาะ
ใช่ต้องเช็คข้างล่างให้ครบ อันนี้ครบนะเฮีย
โล
อันนี้ขา6เหมือนกันล่ะ
ขาละหก
6
หก 38 19 20ข้างบนทับสอง
6 38
อ๋อเขานับเป็นอย่างนี้เป็นแถว
จ้าเป็นแถวเป็น
เป็นแถวแถวละ 6
แถวละ6
มันมีสามขาขาละหกแล้วก็ทับสองข้างบนเป็น20
สามขา อ๋อ อันนี้นับง่ายชิ้นใหญ่ไง ไอชิ้นเล็กเนี่ยสิ
อ๋อเล็กนับแล้วนับแล้ว
เล็กเราก็นับเป็นชั้นเลย
นับเป็นชั้นใช่ไหม
นับเป็นชั้น
ชั้นละหกหกห้า30ก็ไอ้นี่มีสี่อันก็เป็น 34
ปกติที่อื่นเขาชั้นละ10 นะ
อ๋อ ที่อื่นชั้นละ10
เออ
อ๋ออันนี้ชั้นละ 6
ที่นี่
เพราะเขาวางเลทให้คนเขานับง่ายอ่ะ
อันมันเล็ก อ่าชั้นเท่าไหร่ก็ได้ให้มันเท่ากันนั่นแหละ
มันเท่ากัน แต่ที่นี่เขาว่าแบบว่าเลทมาหน่อย
ตัวอย่างข้าวอยู่ในรถเฮีย เอาไปด้วยนะ
อ๋อ อ๋อไปดูเหรอ
ตัวอย่างข้าวหนูที่
เอาไปให้ลูกค้าดูเหรอ
ใช่ อันนี้แพ็ค1 กิโล
กิโลหนึ่งเนี่ย เจ๊เขาลองถุงเฉยๆ
นี่รุ่นแพ็ค1 กิโลนะคะ
เผื่อลูกค้าเขาสั่งเขาลองถุงเฉยๆ
ใช่
เวลาช่วงปีใหม่อะลูกค้าเขาจะสั่งไอ้ถุงนะโล
สั่งใส่ถุง
หนึ่งเนี่ย
มีแบบ1 โลด้วยเฮีย
อ่ะอะไรอ่ะ
ย่า มีแบบ1 โล
อันเนี้ย เขาไว้ช่วงปีใหม่ไงเขา
อ๋อ สุรินทร์เนี่ยเหรอ
ใช่
จะทำของขวัญ
ข้าวนี่แหละนี่
เออมีคนถามอยู่นะ
นี่โลหนึ่ง
สุรินทร์เอ๊ะแล้วตัวที่เอาไปนั่นของสุรินทร์เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือน
ใช่
ตัวเดียวกัน
กันใช่ตัวเดียวกัน
ยี่ห้อไอเนี้ยมันเป็นสีฟ้าแต่ก่อนใช้สีนี้เพราะ
ตั้งคอนจ้ะ
อ๋อ
เฮีย
ครับ
อันเนี้ย
แพ็ค 1 กิโล
เขา กิโลหนึ่ง
ถ้าแพ็ค1 กิโลนี้ขายเท่าไหร่
นี่เขาขาย35เลย
35เลย แต่ตรงนี้30
ใช่
อันนี้30แพ็ค 1โล 35
อ้าวมันก็ต้องมีค่าถุงด้วย
ใช่
ต้องมีค่า
อันนี้มัดจุกไงเราเอาไปมัดจุก
35
อันนี้เขาเอาไว้
แล้วเป็นตัวอย่าง
เวลานั้นอ่ะเขาเอาไว้เป็นตัวอย่างที่เขาสั่งแพ็คลองแพ็ค เขาลองแพ็คถุง
อืม
แพ็ค1 โลเฮีย
แต่เขายังไม่กำหนดถุงขายว่ากิโลเท่าไหร่ ไอ้ตัวเนี้ยเขา
อ๋อ
ผมก็ต้องขายเต็มก่อนเนาะ
ลองถุงเฉยๆเพราะเขาสั่งถุงโลนึงมา
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสต็อกข้าวนะคะ นี่ค่ะก็จะแบ่งโซนนะคะสต็อกข้าว ข้าวหอมมะลิที่หนึ่งก็จะเป็นโซนนี้นะคะรุ่น บรรจุ15 กิโลกับ25 กิโลนะคะ และฝั่งนู้นก็บรรจุ50 กิโลค่ะ นี่ค่ะมีข้าวหลายเกรดนะคะมีที่หนึ่งที่สองที่สาม ค่ะ แบบนี้สบายไม่ต้องขับเนาะ ใช่